Blox Fruit 24 ชั่วโมงใน อี พี นี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เองครับ จากคนดูทั้งหมดนะครับทุกคน ใจร้ายมากเลย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยครับ ไปเลย คลิปมาผมก็เจอคนใจดีโยนผล dark ให้ผมนะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะรีบไปเก็บ แล้วก็เอามาใส่ในกล่องนะครับทุกคน นี่หลังจากที่ใส่ในกล่องเสร็จแล้วผมก็มาทำการสุ่มผลปีศาจนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ผลไฟนะครับ ผมก็จะทำการมาเก็บในกล่อง แต่ดูเหมือนว่าในกล่องผมน่ะมันมีผลไฟอยู่แล้วไงทุกคน ผมก็จะเอาผลไฟมาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าผมของผมมันหายไปไหนเนี่ย และตอนนี้ผมก็ย้ายจุดมาฟาร์มตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนเลเวลแปดร้อยสามแล้วนะครับ และในขณะที่ผมฟาร์มอยู่ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมี candy ตั้งเยอะ ผมก็เลยเอา candy มาแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ฟาร์มเร็วขึ้นไงทุกคน โอเค หลังจากที่ผมแลกแล้วผมก็รีบกลับมาฟาร์มอย่างไวเลยนะครับและตอนที่ผมฟาร์มอย่างนั้นก็มีคนแปลกหน้ามาใช้ skill หมัดมังกรใส่ผมนะครับ ผมก็ทำการเปิดฮาคิหลบไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไปสู้กับเขานะครับ เพราะผมรู้ว่าผมน่าจะสู้เขาไม่ได้เลย แล้วเขาก็มาเปิดผมอีกครับ ดูดิ กูตาย และหลังจากที่ผมโดนหนุ่มหมัดมังกรฆ่าไปนะครับ ก็มีคนแปลกหน้าใช้ผล barrier มาใช้ skill ใส่ผมอย่างเงี้ยนะ เป็นอะไรกันเนี่ยโลกสองอยู่ยากนะครับทุกคน ผมก็ไม่รอช้ารีบทำการสวนกลับไปนะทุกคน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะหนีผมมาเลยนะ เขาตีแล้วเขาก็หนีอ่ะ เฮ้ย ผมก็ใช้เอ่อ step นะครับ ในการต่อสู้นะ อืม แล้วผมก็เขาก็หนีไปแล้วผมก็ไล่ตามมานะครับ ตอนนี้เขาก็พลาดท่าโดนหมัดสายฟ้าผม stun ไปนะ ผมก็ไม่รอช้ารีบฆ่าไปทันทีนะครับ เป็นไง ห้าวไงทุกคน เขาห้าวเกินแล้วผมก็ขอทำการฟาร์มแบบสบายใจสักแป๊บหนึ่ง และในขณะที่ผมฟาร์มอย่างนั้นโรงงานก็บอกว่ามันจะเกิดใน สามสิบ วินาที ผมก็ไม่รอช้ารีบฟาร์มเลยนะครับ เพื่อที่จะจบ quest เร็วๆนะ เพื่อจะได้ไปตีโรงงานกับทุกคนนะ ผมก็ลากมอนมาสองตัวให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ใช้ skill สายฟ้าของหมัดสายฟ้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำ damage วงกว้างนะครับ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้ารีบเปลี่ยนบัญชีไป ตอนนี้ผมก็เข้ามาตีโรงงานแล้วนะครับทุกคน ก็ดูเหมือนว่าโรงงานก็จะพังไปแล้วแต่ผมไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ยังดีได้ mastery มานะครับและในขณะที่ผมฟาร์มอยู่นั้นท้องฟ้าก็มืดลงผมก็จำได้ว่าคนมีคนบอกว่าถ้าท้องฟ้ามืดก็มีคนเสกบอสหนวดดำนะครับ ผมก็ไม่รอช้ารีบไปหาที่ตีบอสหนวดดำเลยนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็หลงทางไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน จะไปทันไหมเนี่ย และตอนนี้ผมก็หามันจนเจอนะครับ ที่เสกบอสหนวดดำไง และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปตีบอสหนวดดำในเร็วที่สุดนะครับ ก็ทำการใช้หมัดสายฟ้าตีไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ช่วยกันตีนะครับ แต่ดูเหมือนว่าบอสหนวดดำมันจะถึกมากเลยนะครับทุกคน ผมตีไปตั้งนานแล้วเนี่ย กว่าจะตายนะ ก็มีตั้งสามคนนะครับรุมกันตีนะ มีผลสั่นช่วยกันตีด้วยนะครับทุกคน นี่ โคตรถึกเลยนะครับและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้านะครับ และเพื่อนๆของผมก็ไม่รอช้าเหมือนกันรีบปิดฉากบอสหนวดดำที่ที่สุด นี่ดูผมได้ อี เอ็กซ์ พี มาตั้งเยอะนะทุกคนได้มาตั้งสี่เวลเลย ห้าเวลนู่นเว้ยหกหลังจากที่ผมตีหนวดดำมาแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาบนภูเขานะครับมาตีบอสอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่รู้จักนะใช้ผลสปริงหรือเปล่า ผมก็มาทำการตีนะครับเผื่อที่ผมจะได้ผ้าคลุมบ้างนะ และผมก็ไม่รอช้ารีบทำการปิดฉากบอสไปในทันทีนะครับทุกคนแล้วก็ขอกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมและขณะที่ผมฟาร์มอยู่นั้นก็มีพระตัวใหญ่มาแย่งผมฟาร์มแล้วนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าศึกนี้จะเป็นศึกการแย่งฟาร์มนะครับผมก็ไม่รอช้ารีบทำการสวนกลับเขาไปทันทีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วเออพระตัวใหญ่ไงทำไมอ๋อ อืมผมก็ใช้ step ที่ผมมีนะครับใช้ skill C ของหมัดสายฟ้าทำการ stun เข้าไปแล้วก็ใช้ skill Z นะครับเพื่อที่จะทำ damage เข้าไปเยอะๆนะครับและผมก็ไม่รอช้ารีบปิดฉากเข้าไปในทันทีก็ไม่เท่าไหร่นี่ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มสบายมากขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่า จะมีโปรเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ เฮ้ย ต้องมาฆ่าโปรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมก็ไม่รอช้าที่จะทำการ report นะครับทุกคน เฮ้ยออกไปจากชีวิตเราเหอะเออออกไปเหอะผมก็ทนฟาร์มมาจนตอนนี้ผมจะทำ quest เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จแล้วผมก็ไปฟาร์มที่อื่นแล้วกันให้ผมก็ได้รับ quest มาตีบอสได้บนนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนผมมาตีมันกี่รอบแล้วเนี่ย อี พี นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันน่าจะเบื่อหน้าผมแล้วนะครับทุกคนถ้าผมไม่รอช้าใช้มาสายฟ้าตีหน้ามันไปนะครับ step ของผมนี่มันพิ้วใช้ได้เลยนะทุกคนดูดิ นี่ มันจะเหมือนมันจะตีผมไม่โดนเลยนะครับแต่ก็ถึงตีโดนผมก็ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกอ๋อแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนมาช่วยผมตีนะครับ และผมก็ไม่รอช้านะครับทุกคนทำการปิดฉากบอสไปในทันทีตอนนี้ผมก็มาทำการมาตีบอสอีกครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ของเหมือนเดิมอย่างที่ผมฟังมาตั้งนานตอนนี้บอสมันก็เกิดอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รอช้ารีบทำการเอาหมัดต่อยหน้ามันอีกทีนะครับ น่าจะเบื่อหน้ากันแล้วนะทุกคนเออตีจน หลายรอบแล้วนะ ไม่ <laughs> รู้จะได้ของหรือเปล่านะรอบนี้ นี่หมัดสายฟ้าของผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยดูดิทุกคนทำ damage ได้แรงมากเลยครับ อืมขอของหน่อยนะตอนนี้อ่ะเออขอหน่อยขอหน่อยไหนไหนไหนจะได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ได้เหมือนเดิมไปฟาร์มดีกว่าแต่ก่อนจะย้ายที่ฟาร์มผมขออัพ stat หน่อยนะครับทุกคนตอนนี้มีอยู่หกสิบเก้าผมก็ไม่รอช้าทำการอัพ stat ค่าพลังโจมตีมันนะครับแล้วผมก็ใช้ bug ผลพระ บินไปที่เกาะ ต้นไม้นะครับมาถึงที่หมายแล้วเราก็อย่าลืมที่จะ set spawn นะครับและผมก็ไม่รอช้ารีบไปรับ quest มาฟาร์มเลยนะครับทุกคนและตอนนี้รู้สึกว่าผมก็เบื่อในการฟาร์มแล้วนะครับผมก็ขอแอบขึ้นเรือไปเที่ยวหน่อยละกันนี่ผมก็มานั่งเรือของน้อง เอฟ ซี นะครับเขาก็พาผมมาที่เกาะหัวกะโหลกนะครับแต่เขาเรียกเกาะอะไรอ่ะใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมก็ได้ขึ้นเกาะนี้มาผมก็รู้ว่าเขามาช่วยคนเลเวลหนึ่งที่มาจากโลกหนึ่งมาช่วยฟาร์มเวลนะครับทุกคนเขามากันยังไงเนี่ยหลังจากช่วยเสร็จเขาก็พาผมขับเรือไปที่ ลงดันนะครับทุกคนและตอนนี้ผมก็มาถึงผมก็ไม่รอช้าทำการ set spawn แล้วก็รีบเข้าไปในโรงงานเลยนะครับทุกคน เขาเรียกโรงงานหรือที่ลงดันก็ไม่รู้นะ แต่ดูเหมือนว่าการที่ลงดันนี้ต้องไขปริศนานะครับผมก็เลยใช้สีแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับเพื่อจะทำการเปิดประตูแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับและตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในปล่องแคปซูลอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อจะทำการลงดันนะแต่ดูเหมือนว่าคนมันจะเต็มนะครับผมก็เลยทำการย้ายไปย้ายมา และตอนนี้ผมก็ได้ ลงดันสักที และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในดันพระแล้วนะครับทุกคนผมก็ขออนุญาตทุกคนที่จะทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับทุกคนถ้าไม่เร่งมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมล่ะโอเคครับผมขอเร่งความเร็วคลิปไปเลยนะกัน และตอนนี้ก็หน้าจอเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมันก็พาผมมาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเหมือนมีผมอยู่สองคนแล้วนะทุกคนตอนนี้ ผมก็ทำการเข้าไปคุยนะครับ ก็ดูเหมือนว่ามันจะให้อัพเอ่อเป็น skill Z ของผลพระนะครับก็ใช้ห้าร้อย fragment นะครับนี่ผมก็ทำการแปลงร่างเป็นไททันได้เลยนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการขับเรือมาที่ท่าเรือนะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มเจ้าไส้เดือนทะเลนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็มาถึงท่าเรือแล้วนะครับผมก็มาดูนะว่ามีผลปีศาจอะไรมาขายหรือเปล่า อาจจะมีผลดีๆมาขายนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลอะไรมาขายนะ ผมก็จะทำการเอาเรือไปที่ทะเลนะครับเพื่อจะล่อไส้เดือนทะเลมานะครับแต่ตอนนี้มันก็มาแล้วนะผมก็ไม่รอช้าที่จะทำการฆ่ามันนะครับก็แปลงร่างเป็นพระเป็นไททันนะครับ <laughs> นี่ไททันร่างใหญ่นะครับก็ใช้ทำ damage ใส่มันนะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ damage ผมจะไม่พอนะครับ ใช่ damage ผมน่าจะไม่พอนะที่จะได้ของจากมันนะครับ อืมตายแล้วผมก็ไม่ได้ของนะครับทุกคน ผมก็ยังไม่ย่อท้อนะครับผมก็ทำการเอาเรือมาล่อมันนะและตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลก็เกิดมาเป็นตัวที่สองนะครับผมก็ไม่รอช้ารีบมาทำ damage นะโอ้แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะ damage เยอะเกินไปนะครับผมก็ไม่ได้ของเหมือนเช่นเคยนะครับโอ้เสียดายมากเลยทุกคนผมขอล้มเลิกการฟาร์มไอ้ไส้เดือนทะเลก่อนนะครับและหลังจากที่ผมเกลือมากับไส้เดือนทะเลนะครับผมก็เลยมาสุ่มโชคกับ คนสุ่มผลนะครับนี่ได้ผลดีๆมาเลยเห็นปะผมเกลือมาหลายรอบแล้วไงเออแล้วผมก็ไม่รอช้าที่จะเอาผลเนี่ยไปเก็บไว้ในกล่องนะครับตอนนี้ผลของผมยังไม่ครบนะครับใครที่อยาก donate ก็ donate มาได้นะครับทุกคนโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคใครที่อยาก donate ก็ ทักดิสส่วนตัวมาแนะนำ <laughs> หิวหิวหิวผลนะครับช่วงนี้คลิปนี้ผมก็ขอประมาณยี่สิบไลค์ก็พอ คนไม่ค่อยจะดูคลิปผมเลยโอเคไปละบ๊ายบาย